สวัสดีครับ ผมไมค์ครับ Impoma Studio ครับ วันนี้เจอกันอีกแล้ว เราอยู่ที่โฮมสปอร์ตครับ เรามาสัมภาษณ์รถของรุ่นพี่ของคนหนึ่งเป็นรถเป็นนักปั่นผู้หญิงครับ นี่มาเจอเลยพี่ไมค์สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัสดีค่รับ ไม่ได้เตรียมอีกแล้ว นี่ อันนี้เราจะเป็นชื่อ body นะครับ เป็น Pinarello F12 จริงสีมันเรียกสีแบบมันมี double อะไรเขาเรียกว่าสีอะไรนะใช่ไหมมันจะมี Mywayyyy มี 2 แบบใช่ไหม
ใช่มีเป็น My Way ธรรมดากับ Double My Way ค่ะ Double My Way ก็จะเป็นแบบเหมือนมีสีเหลือบนิดนึง
อ๋อ คือจริงๆถ้า
ใช่
Mywayyyy ธรรมดาคือมันจะเป็นสี plain ๆใช่ไหม
ใช่สี plain ๆหน่อย
อ๋อ ผมก็ไม่เคยลองติ๊กเล่นเหมือนกันนะ ไม่มีตังค์อะไรเงี้ยเลยแบบลองมาถามดู เพราะว่าจริงๆข้อมูลถ้าพวกสีอะผมน้อย จริงๆประมาณนี้เลยจะถามพี่ไมค์ดู คือจริงๆสีมันจะค่อนข้างแปลกนะครับทุกคนดูประมาณนี้ สีมันจะออกค่อนข้างหลายสีมากนะพี่ไมค์
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบออกเหลือบ
ประมาณนี้ เรียบๆหน่อย
ฟ้าน้ำเงินหมวกฟ้าม่วงอะไรอย่างเงี้ย ใช่
อันนี้นี่ดูสีผมพี่ไมค์คือทำตอนแรกคือจริงๆมันติดกว่านี้ใช่ไหม
ติดกว่านี้ตอนแรกเหมือนจักรยานเลย
ติดกว่านี้ติดกว่านี้ เอาจากยาเลย จริงๆมันจะเป็นโมเดล Pinarello Dogma F12 นะครับ อันนี้เป็นไซส์อะไรพี่ไมค์รถไซส์เล็กเล็กสุดเลยปะมีเล็กกว่านี้ไหม
ไซส์ 44ค่ะ มี42อีก
อ๋อมี 12 อีกใช่ไหมมี่ไซส์
ใช
44ครับ ก็จริงๆถ้ามองจากข้างบนเนี่ยตรงท่อนี้ท่อนอนกันเลย มันจะเป็นออกเป็นสีเทาๆ metallic นะ แล้วจริงๆคือความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ช่วงล่างมัน นี่สีมันจะค่อนข้างเหลือบ body มันจะประมาณนี้ คือจริงๆมันอันนี้คือรถได้มานานยังพี่ไมค์
ประมาณไม่ถึง6เดือนนะ
ไม่ถึง 6 เดือนใช่ไหม
ใช่
อันนี้เราสั่งนานด้วยพี่ไมค์
อุ้ยได้เร็วอยู่ประมาณแบบ3เดือนก็ได้แล้วอันนี้ใช่
อ๋อ3 เดือนก็ได้แล้ว สั่งที่ Bike Station
ไวสเตชันค่ะ
พี่นุสั่งที่พี่นุ tie-in พี่นุหน่อยครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องชุดเกียร์ก่อนเลยใช่ไหมเอาจากข้างหน้าไปข้างหลังก่อน ก็จะเป็น Hindmost ก่อนเลยใช่ไหมเป็นขนาด stem เท่าไหร่อันนี้
ใช่ อันนี้90ค่ะ แล้วก็กว้างอันนี้ถ้าข้างบนอ่ะ38ข้างล่าง40
90 โอเค ก็จะใช้เป็น shifter เป็น Dura-Ace นะครับ จะเป็นรหัส
ค่ะ
9170 เป็น Dura-Ace อันนี้คือรถเพิ่งขึ้นเทรนเนอร์มา นี่ใส่ตัวล็อกไว้ก่อน
ใช
แล้วก็ไล่มาข้างล่างครับ
่
ก็จะมีของตะเกียบ ตะเกียบนี่ก็จะมี detail นะ เป็นสีสีเหลือบๆเหมือนกัน แล้วก็จะเป็นล้อซิปครับ 454 NSW ชอบไหมพี่ใหม่
ชอบมากชอบ
feeling ดีปะ สวยนะจริงใส่แต่อันนี้ใบ disc เป็นของอะไรอ่ะพี่ใหม่
เป็นของแคมแบ็คค่ะ
เป็นของ Campag Campag ก็จะเป็น 454 NS นะครับ นี่นี่นี่ 454 NS จะประมาณนี้ นี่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  454 NSW ใส่เป็นยาง
คอน
กลางปีเหมือนกัน 5,000 ขนาดเท่าไหร่พี่ใหม่ 25 ใส่เป็นยาง25ผ้าพันแฮนด์ก็จะเป็นไซโคเวชั่นนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นสีเงาๆหน่อย จริงมันไม่เหลือบใช่ไหมเนี่ย
ความจริงถ้าโดนแดดมันจะเหลือบเป็นวิ้งวิ้ง
อ๋อ มันจะเหลือบเหมือนกัน
ใช่ เราต้องเหลือบทั้งคัน
เดี๋ยวต้องขั้นนะได้ได้ได้แล้วก็มานี่จานหน้า จานหน้า จะเป็นโรเตอร์ครับ เอาดู มันจะเป็น อันนี้ไม่เบี้ยวใช่ไหมพี่ไมค์
อันนี้ใบกลมค่ะ
ใบกลม ขนาด 50 34 ขาจานเท่าไหร่พี่ไมค์นี้
ใช่ ค่ะจ้าอันนี้160
160อ๋อ ขาสั้น ขาสั้น ขาสั้น
อุ้ย
หยอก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  แล้วก็บันไดเป็น Dura-Ace
นะบันไดธรรมดาเลยอันเนี้ยใช้มาตั้งแต่แรกแล้วเลยยังไม่ได้เปลี่ยนใช
อ๋อใช้มาตั้งแต่แรกจริงๆพี่ไมค์จริงเป็นใช้พี่นามาก่อนตัวนี้มีปะ
่ ใช้ F10 ค่ะ
F10 อ๋อ F10 มาก่อนไซส์นี้เหมือนกัน
ใช้นี่เหมือนกันสีแดงแป๊ดๆที่อยู่ในสนาม
อ๋อสีแดงใช่ไหมเป็นสีอะไรอ่ะ
<laughs> King of Spain ค่ะ
อ๋อแดงแดงเหลืองแดงเหลือง
ใช
แดงเหลืองแล้วก็เป็นขากระติก
่
Annandale นะครับ คือจริงๆของพี่ไมค์จะเป็นชุดเกียร์ผสมนะครับเนี่ยมันจะเป็น shifter จะเป็น Dura-Ace แต่คือตรงสับจานหน้าอาจจะเป็น Ultegra Di2 นะครับรหัส91 8 8050 แล้วก็ตีนผี Ultegra เหมือนกันนี่ลืมไม่ได้ครับนี้ลูกลอกซิ่ง นี่ลูกลอกซิ่งคือต้องใส่เหมือนกันต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่ อันนี้เป็นเฟืองขนาดเท่าไหร่พี่ไมค์
เฟือง28 ค่ะ
เฟือง 11 28 นะครับใบดิสเป็น
ใช่
Campag เหมือนกัน 160 หน้าหลัง
ใช่ 160หน้าหลังค่ะ
ล้อหลังก็จะเป็น 454 NS เหมือนกันครับ
ใช่
ประมาณนี้
ชุดเกียร์เราย้ายมาจากคันเก่าไงอันนี้ใช่
ย้ายจากคัน Dogma
ใช่แล้วคือมันต้องเปลี่ยน
จากคัน
shifter เป็นดิสเบรกก็เลยเปลี่ยนเลย
อ๋อแต่ไม่ต้องดีนะอันนี้ก็คือประหยัดงบนะจริงเบใครที่ยังไม่รู้ครับจริงๆคือชุดเกียร์ของดิสกับไม่ดิสที่ไฟฟ้ามันจริงๆใช้
ใช่
shifter ใช้สับจานหน้ากับตีนผีตัวเดียวกัน คือจริงๆถ้าไม่อยากเสียตังค์เยอะอะ step เนี้ยได้จริงก็คือเปลี่ยน
ใช่
shifter ให้มันเป็นดิสกับไฟฟ้าประมาณนี้จุด junction นะครับของ Di2 มันก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คือชาร์จแบตในตรงนี้เลยใช่ไหมพี่ไมค์
ใช่ค่ะปรับเกียร์ชาร์จแบตตรงนี้หมดเลย
เวลาจูนเวลาเซ็ตคือตรงนี้หมดเลย
ตรงนี้ที่เดียวกันเลยใช่
แล้วก็เบาะเป็น power ขนาด 143ไหมพี่ไมค์นี้
อันนี้155ค่ะ
155 ใช่ไหม ใช้155
ว่าจะไปเปลี่ยนอยู่นะ
จะได้143ใช่ไหม
ป่าอยากได้ตัวที่ข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นนุ่มๆอ่ะ
อ๋อมีหมิบสักอย่างใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ใช่ใช่
บอกผู้หญิงนั่งหน่อย โอเคเราไปถึงเรื่องของสีก่อนเพราะว่าความพิเศษของคันนี้อยู่ที่สีเลยจะเป็น Double Mywayyyy ครับ ก็คือสีนี้จริงๆบ้านเราไม่มีใช่ไหม
ใช่ยังไม่เคยเห็นใครทำนะใช
จะไม่เคยเห็นใครใช้ใช่ไหม่ ก็อย่างที่ผมบอกความพิเศษอ่ะมันจะอยู่ตรงสีนี่แหละที่เหลือบๆตรงนี้แหละจริงๆคือตอนติ๊กนี่คือไปติ๊กหน้าเว็บมันมีสีนี้ให้เลือกเลยป่ะ
มีแล้วมันเขาจะมี pattern ที่หลาย pattern เลยมีหลายแบบแล้วเราก็มาเลือกสีใส่เข้าไปทีหลังก็ลองจิ้มไปจิ้มมาแล้วมาจบที่สีนี้
อ๋อ ลุ้นมากว่ามันจะออกมาอย่างเงี้ยตอนแรกคือติ๊กหน้าเว็บมันเป็นอย่างนี้เลยป่ะคือตรงปกทุกอย่างเลยป่ะ
ลุ้น คือหน้าเว็บมันจะสีเข้มกว่านี้
อ๋อสีหมายถึงว่าตรงนี้เหรอ
แค่ตรงเนี้ยแทบจะเกือบดำเลย
อ๋อตรงนี้มันจะเกือบดำเลยสีเทานี้
ใช่ ตรงนี้จะออกแบบคือตรงเนี้ยเหมือน ใช่
อ๋อตรงนี้เหมือนใช่ไหม
เหมือนเลยคือครั้งนี้เขาจะมีให้เลือกมีสามเหลือบก็คือจะมีเป็นม่วงเขียวม่วงฟ้าอีกอันหนึงคือจะเป็นแบบสีทองแบบทองเขียวนิดนึง
อ๋อแต่สีเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นนะจริงมันเฟี้ยวนะจริงๆแล้วมันสีมันออกเหลือบดีถ้าโดนแดดน่าจะเปรี้ยงอยู่นะพี่ไมค์
ใช่ ใช่สวยสวย
ใช่ป่ะแต่นี้เราถ่ายตอนเย็นนะจริงๆก็เก็บสีมาให้ดูประมาณนี้ผมว่ามันสวยแล้วล่ะประมาณนี้เดี๋ยวจริงๆคันหน้าแฟนที่ไมค์มี Dogma เหมือนกัน F12 จะเป็นสี double เหมือนกัน
เป็น Double Mywayyyy เหมือนกัน
เดี๋ยวเป็นไงขอพี่ปอถ่ายนะครั้งหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวขอพี่ปอถ่ายประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวคันหน้าจะเป็นรถอะไรนะฝากติดตามด้วยนะครับจริงๆขอขอบคุณพี่ไมค์นะครับ
ได้เลยค่ะ
Home Sport Club นะครับอยู่สาธุประดิษฐ์ใครอยากเล่นฟิตเนสมาต่อยมวยตีแบดอะไรฝากของพี่ไมค์ด้วยครับจริงขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอยู่ซอย 20นะคะ
ครับ ต่อ20ต่อ20ต่อ20